ตามล่าเสียงทองนักร้องประกวดสระบุรีฉะเชิงเทราสมุทรปราการและอยุธยา4จังหวัดจัดเต็มใครเป็นใครมาดูกัน สาวคนแรกนะคะเธอตื่นเต้นและดีใจมาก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 เพื่อนให้ฉายาครับว่าจอมเฉื่อย <laughs> เรียนเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซะด้วยนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงสระบุรีครับใครอยู่แถวนั้นเชียร์ด้วยนะคะอยู่บ้านทำสวนแตงกวาค่ะแถมยังปลูกข้าวเก่งลูกชาวนาเต็มตัวค่ะความสามารถพิเศษนะครับออกแนวพิสดารชอบเห่าชอบหอน <laughs> แม่ชอบเลียนเสียงสุนัขเห่าครับเดี๋ยวใครไม่รู้ก็เอาน้ำมาสาดหรอกคุณน้องเธอคนนี้นะครับคือระดาวันบัวบานชื่อเล่นว่าน้องวันนั่นเองเธอซาบซึ้งตรึงใจน้ำตาไหลพรากพรากดีใจมากๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาขึ้นเวทีนี้นะครับเรียกว่าซ้อมกับคาราโอเกะทุกวันทุกวี่ตื่นเช้ามาวิ่งตกเย็นตกดึกก็ซ้อมงัดเอาเพลงดังเหมือนข้าวคอยเคียวมากระชากใจกรรมการ นักร้องเบอร์2คุณน้องเรียนอยู่ม.6 บางปากก้องบวรวิทยายนฉะเชิงเทรานะคะหนูเป็นคนไม่ห่วงสวยเพราะไม่สวยค่ะ <laughs> หาบ้าหลุดเดินสะดุดหัวขมำเป็นประจำหนูทำได้หมดฝันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าโตขึ้นจะมารายการนี้ให้จงได้นะคะแหมตอนเด็กๆเนี่ยหนูเป็นเด็กขี้แงกระจองงอแงเลยว่างั้นเถอะโตขึ้นมาเลยกล่องเสียงดีค่ะ อุ้ยตายลืมบอกนะคะว่าหนูชื่อยุวดีหัวโตนะคะใครจะปั้นหนูให้ดังหนูจะแบ่งกระตังให้หน่อยหนึ่ง <laughs> ชีวิตหนูเนี่ยต้องร้องเพลงหาตังเรียนฉะนั้นวันนี้หนูซ้อมทั้งเช้ากลางวันเย็นเพราะชุมทางเสียงทองเป็นความฝันของหนูสู้ขาดใจ นักร้องเบอร์3เป็นเด็กม.5 เธอบอกว่าหน้าตาเหมือนบียอนเซ่เหมือนตรงไหนเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการก่อนมาประกวดเนี่ยไม่สบายไปหาคุณหมอฉีดยาก้นมา2 เข็มอยากบอกหมอว่าเจ็บมากนี่ยังไม่หายป่วยเลยแงแงแงอยู่บ้านเนี่ยเป็นอีแจ๋วทำงานบ้านทุกอย่างมารายการชุมทางเนี่ยมันหนูได้เป็นเจ้าหญิงเลยนะคะอลังการตระการตาแดนเซอร์สวยพิธีกรหล่อนักดนตรีแก่ <laughs> ครบเครื่องสุดท้ายนี้อยากฝากไว้ในอ้อมใจถ้าไม่รู้จะเชียร์ใครช่วยลุ้นปริยาพรวลีสัจจะหรือน้องมุกคนนี้ด้วยนะคะ <coughs> นักร้องเบอร์4เธอบอกทีมงานว่าตื่นเต้น นักร้องเบอร์4เธอบอกทีมงานว่าตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยหนูชื่อวันนุกแถวบ้านเรียกว่าชอย <laughs> เล่นแชร์แม่ชมอยชอยหรือเปล่าเป็นเด็กเรียบร้อยประมาณ นักร้องเบอร์4เธอบอกทีมงานว่าตื่นเต้นมาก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 หนูชื่อว่านุกนะคะแถวบ้านเรียกว่าชอยแต่เป็นคุณยายก็เรียกยายชอย <laughs> เป็นเด็กเรียบร้อยกำลังจะเข้ามหาลัยราชภัฏอยุธยาเธอบอกว่าหนูอยากดังครับแม่ดังนั้นหนูต้องออกทีวีบ่อยๆนะคะคุณน้องขาอนาคตเนี่ยถ้าเป็นจริงหนูอยากจะมีแฟนคลับแหมกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดอะไรอย่างนี้หนูชอบค่ะ <laughs> ชื่อหนูเหรอคะทักษพรมาลาเพชรไงล่ะคะเพราะไหมล่ะคะ <laughs> หนูก็ว่าเพราะค่ะ <laughs> ชมตัวเองนี่ก่อนจะมาชุมทางนะคะหนูซ้อมทุกวันนะโอ้โห ของมันของเย็นเนี่ยหนูเลิกกินค่ะเดี๋ยวเสียงมันเสียรอบนี้เป็นรอบเดือนนะคะความสำเร็จใกล้จะมาเยือนหนูแล้วใช่ไหมคะ ตามล่าเสียงทองนักร้องชายรอบเดือนนครสวรรค์กำแพงเพชรแม่ฮ่องสอนและกรุงเทพ <coughs> หนุ่มคนแรกแจกยิ้มเขาไปทั่วเลยเขาคือน้องเต้หรือว่าพรเลอจิตชวลิตวงศ์นะครับฉายา มาต่อนะฮะ <coughs> ตามล่าเสียงทองนักร้องชายรอบเดือนนครสวรรค์กำแพงเพชรแม่ฮ่องสอนและกรุงเทพหนุ่มคนแรกแจกยิ้มเขาไปทั่วห้องส่งเขาคือน้องเต้หรือว่าพรเลอจิตชวลิตวงศ์ฉายาสุดประหลาดจากเพื่อนๆก็คือน้องหน้าวอก <laughs> คิ้วปลิง <laughs> เพื่อนคนไหนตั้งให้นะพี่ว่าเลิกคบเหอะเรียนปวชปี2นะครับอาชีวศึกษานครสวรรค์การบัญชีเป็นผู้ชายรักงานประดิษฐ์ประดอยดอกไม้กระทงใบสีทำได้หมดผู้ชายจริงหรือเปล่าว้าวเข้ามาชุมทางครั้งนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าประกวดแถวบ้านไม่เคยชนะเลย <laughs> การมาชนะที่นี่ว่างานรอบสัปดาห์ป่วยนิดนึงนะคะมารอบเดือนร่างกายก็ยังป่วยอยู่ยังไม่หายอีกเหรอจะป่วยกี่รอบนะเนี่ยคุณน้องอย่ายอมแพ้นะสู้ๆ หนุ่มเบอร์2น้องอาร์มไงล่ะครับอาร์มไหนก็อาร์มวีรชัยเสียงเพชรไงล่ะครับหนุ่มเสียงเด็ดฉายาลูกทุ่งชินจัง <laughs> เรียนอยู่มหาลัยเจ้าพระยากำแพงเพชรบ้านโอ้ยแซ่บมากขายน้ำพริก <laughs> พริกกงพริกแกงอะไรอย่างนี้นะครับไปอุดหนุนทำกับข้าวอันได้ฝีมือคุณแม่ผมทำเองครับผมแค่ยืนตักเฉยๆ <laughs> ผมรักการแสดงรักการเต้นจินตลีลงจินตลีลาโอ้ยผมทำได้หมดเป็นคนพูดเสียงดังเปิดเผยตอนซ้อมนะครับผมเครียดมากเลยคุณพี่อยากให้มันดีที่สุดบางทีร้องสะดุดเนี่ยผมร้องไห้เลย <laughs> หมดเรื่องหมดราวไปยังไงยังไงก็เทอกเทใจกันคนละนิดคนละหน่อยช่วยชีวิตเด็กกำแพงเพชรคนนี้หน่อยนะครับ หนุ่มเบอร์3เป็นหนุ่มตะกายตึกเอ้ยตะกายฝันดันตัวเองออกมาจากแม่ฮ่องสอนนั่นนะฮะเรียนอยู่โรงเรียนแม่เสรียง หนุ่มเบอร์3เป็นหนุ่มตะกายตึกเอ้ยคนไม่ใช่จิงจกตะกายฝันดันตัวเองมาจากแม่ฮ่องสอนครับเรียนอยู่โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาบ้านเป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพดนะฮะโอ้พี่ชอบทานมากถึงผมจะเป็นเด็กยากจนแต่โตขึ้นผมต้องเป็นผู้ใหญ่ที่รวยมากเขาท่าคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อนจะมาชุมทางนะฮะผมต้องอดน้ำเย็นอดอาหารออกกำลังกายจนร่างกายมันสูผอมมีป่วยด้วยคุณผู้ชมครับเพราะฟิตเกินเหตุอย่าทำตามผมนะครับเอาแค่พอดิบพอดีรอบที่แล้วผมโดนกรรมการตักเตือนว่าเสียงลงคอรอบนี้เอกรินทร์บุญเรืองหรือว่าในเอกจะโดนตัดสินว่าจะได้เดียวก็เรอยูฮู หนุ่มเบอร์4เขามาจากบางขุนเทียนกรุงเทพนั่นเองครับฉายาเขาคือช้างน้อยแปลนแปลนหรือว่านายช้างหรือว่านายธีรพลฉิมพาลีครับคุณชื่อในวงการประกวดนะครับบ้านทำวังกุ้ง <laughs> ชอบทำตาเหล่เวลาเห็นสาว <laughs> โอ้โหมารอบเดือนครั้งนี้ร่างกายไม่สมประกอบเอ้ยร่างกายไม่เต็มร้อยครับคือต่อมทอนซิลอักเสบว่างั้นไปหาหมอฉีดยามาหลายรอบแล้วนะครับอุ้ยน่าสงสารคงเจ็บคอน่าดูชีวิตตอนเด็กลำบากลำบนแทบไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินโอ้โหคุณน้องคิดว่าการเป็นนักร้องจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ครับรอบที่แล้วกรรมการบอกว่าร้องคำชัดเจนดีมากแต่ตรงกลางเนี่ยมีพลิกนิดหนึ่งรอบนี้ผมปรับปรุงแล้วกรรมการครับผมจะชนะไหมเนี่ย อีกเทปหนึ่ง ตามล่าเสียงทองนักร้องหญิงรอบเดือนราชบุรีกรุงเทพปทุมธานีและอยุธยาอยู่แถวบ้านใครบอกด้วยนะครับสาวคนแรกครับเธออยากจะมาชุมทางมานานกาเลแล้ว <laughs> เรียนอยู่ม.3 โรงเรียนวัดโพรัตนารามราชบุรีครับเธอชอบและหลงไหลในการร้องเพลงนะฮะและเห็นว่าชุมทางเสียงทองเนี่ยหนับหนุนการร้องแบบมาตรฐานลูกทุ่งคุณน้องนี่ปากหวานนะเนี่ย เคยหลับน้ำลายยืดในห้องเรียนมาแล้วจะบอกเขาทำไมอ้าวแฟนๆจ๋าเชียร์น้องจูนวลีพรกิจเมฆเด็กรารีคนนี้แต่หน่อยถึงแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยขยัน <laughs> ขี้เกียจละและชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจนะคะหนูก็ขอแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะคุณผู้ชมจบงงๆ <laughs> สาวน้อยเบอร์2คุณน้องสุภาพรโทษ สาวน้อยเบอร์2คุณน้องสุภาพรภูถมดีครับมาจากเขตภาษีเจริญกรุงเทพแถวนั้นรถติดไหมคุณน้อง <laughs> ชื่อเล่นว่าหนิงครับรอบที่แล้วประกวดเพลงข้าวคำสุดท้ายจะอิ่มเหรอรอบนี้เลือกเพลงสาวปากน้ำโพ คุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นช่างเย็บรองเท้าขอคู่หนึ่งส่วนคุณน้องเป็นสาวบัญชีเห็นหุ่นอ่อนแอนชะล่อนชะแล่นแบบนี้ <laughs> สาวน้อยเบอร์2คุณน้องสุภาพรภูถมดีมาจากเขตภาษีเจริญกรุงเทพแถวนั้นรถติดไหมคุณน้อง <laughs> ได้ข่าวว่าติดมากชื่อเล่นว่าหนิงรอบที่แล้วประกวดเพลงข้าวคำสุดท้ายว่าจะอิ่มแล้วคะคุณน้องรอบนี้เลือกเพลงสาวปากน้ำโพคุณพ่อคุณแม่หนูเหรอคะโอ้โห professional เรื่องของการเย็บรองเท้าค่ะ <laughs> เป็นช่างรองเท้าว่างั้นส่วนคุณน้องเนี่ยเป็นสาวบัญชีครับเห็นหุ่นอ่อนแอนแบบนี้เตะตะกร้อต่อยมวยหนูทำได้นะคุณพี่จะลองกับหนูสักหมัดไหม <laughs> ไม่เอาอ่ะเพื่อนพ้องน้องพี่รักๆใครๆบอกหนูเป็นคนเรียบร้อยครับหนูเป็นเสาหลักของบ้านโอ้โหเป็นที่พึ่งพาของครอบครัวใครจะเอาหนูไปปั้นดันหนูเข้าวงการหนูร้องได้ทำได้หมดทั้งลูกทุ่งอีสานหมอลำหนูจะทำให้ดีสุดเพื่อพ่อแม่พี่น้องและคนข้างบ้าน <laughs> สาวคนที่สามชื่อเล่นว่าหนูแอนนาชื่อเฮฮาว่าแอนนาชวนชื่น สาวคนที่สามชื่อเล่นว่าหนูแอนนาชื่อเฮฮาว่าแอนนาชวงชื่งถั่วต้ม <laughs> ยายบุญมียายหนูเองครับนี่คุณยายพามาประกวดนะคุณผู้ชมครับหนูอยากออกทีวีค่ะเพื่อจะมีใครมาผลักมาดันมายันมาถีบ <laughs> ถีบมันน่าจะมีความสามารถหนูเยอะนะคะความเลอะเทอะหนูก็มากออกกำลังกายว่ายน้ำโยคะเพื่อวอร์มเสียงค่ะกรรมการบอกว่าเสียงหนูเนี่ยนะคะโอ้โหลูกคอดีมาก เสียงสูงเนี่ยร้องดีแต่ว่าร้องไม่ถึงค่ะหนูต้องกลับไปฝึกมาใหม่นะคะเชียร์หนูคุณน้องนีรนุชแสงทวีสาวเมืองชลบุรีคนนี้ด้วยนะคะ <coughs> เลขสอง สาวคนที่สามชื่อเล่นว่าหนูแอนนาชื่อเฮฮาว่าแอนนาชวงชื่งถั่วทำไมสาวคนที่สามนะฮะชื่อว่าหนูแอนนาครับชื่อเฮฮาว่าแอนนาชวงชื่ง <laughs> ถั่วต้มยายบุญมียายหนูเองพามาประกวดหวัดดีครับคุณยายหนูอยากออกทีวีมากค่ะเผื่อจะมีใครมาผลักมาดันมายันมาถีบโอ้ยถีบเลยคุณน้องไม่ดีมั้งความสามารถหนูเยอะความเลอะเทอะหนูก็มาก <laughs> ออกกำลังกายว่ายน้ำโยคะเพื่อวอร์มเสียงนะก่อนจะมาหนูเนี่ยโอ้โหฟิตมากกรรมการบอกว่าเสียงหนูเนี่ยนะคะโอ้โหลูกคอดีค่ะแต่เวลาเสียงสูงร้องไม่ถึงโอ้ยหนูเอาบันไดมาด้วยหนูกลับไปฝึกมาใหม่แล้วค่ะเชียร์น้องรีนนุช จอดตรงนี้หนูกลับไปฝึกมาใหม่แล้วค่ะเชียร์น้องนีรนุชแสงทวีสาวเมืองชลบุรีคนนี้ด้วยแล้วกันนะคะ สาวเบอร์4นะครับชื่อเล่นว่าน้องจอยหรือว่าเหม่งเตี้ยของเพื่อนๆ เรียนม.5 อยุธยานุสรณ์บ้านขายไก่ย่างถูกเผา <laughs> มันจะถูกไม้เสียบเป็นสาวน้อยร้อยอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็สุขสนุกเฮฮาบ้าๆบอๆไปตามวัน <laughs> หนูอยาก สาวนักร้องเบอร์4ชื่อเล่นว่าจอยหรือว่าเหม่งเตี้ย <laughs> ของเพื่อนๆสาวนักร้องเบอร์4ชื่อเล่นว่าจอยหรือว่าเหม่งเตี้ยของเพื่อนๆ <laughs> เรียนม.5 อยุธยานุสรณ์บ้านขายไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบ เป็นสาวน้อยร้อยอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็เศร้าโอ้ยสนุกเฮฮาบ้าๆบอๆไปวันๆ <laughs> หนูอยากเข้าวงการค่ะวงการบันเทิงนะคะวงการมวยไม่เอาถึงหนูจะเป็นเด็กเงียบๆแต่งานบ้านหนูก็ทำเรียบนะคะ <laughs> รอบที่แล้วกรรมการบอกว่าขึ้นหัวเนี่ยหนูเบาไปหน่อยค่ะแต่ว่าลื่นไหลได้ดีมารอบนี้เดี๋ยวหนูขึ้นหัวให้หนักเลยนะคะคุณกรรมการ <laughs> ตามล่าเสียงทองนักร้องชายเบอร์วะ ตามล่าเสียงทองนักร้องชายเบอร์ว่ารัก ตามล่าเสียงทองนักร้องชาย4เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ <laughs> เบอร์1ครับชื่อว่านายขวัญชัยรอดโพทองหรือว่าต๋อง อ๋ออย่าเพิ่ง แป๊บเดียวอย่าเพิ่งตัดเล็บ โอ้ยจะเสร็จอยู่แล้ว ช่างครับช่าง
เก่งเก่งไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะไปบอกเขาเอง
ช่าง
เก่ง
น้องจ๋า
เก่งเดี๋ยวฉันจะไปบอกเขาเอง
น้องพี่ขอ10 นาที15 นาทีค่อยตัดเล็บพี่ลงเสียงอยู่ เขารู้แล้วเขารู้แล้วเขารู้แล้วแม่
ขอเวลาแป๊บนึง
แป๊บหนึ่งมันเอาบูดเลย
ขอบคุณค่ะ
ตามล่าเสียงทองนักร้องชาย4เบอร์เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ <laughs> เบอร์1ชื่อว่านายขวัญชัยรอดโพทองหรือว่าต๋องครับเขาเป็นหนุ่มรักการร้องรักการเต้นเน้นการโชว์ลิเกงลิโกโอ้ยลิโกงลิเกผมไม่ ตามล่าเสียงทองนักร้องชาย4เบอร์เบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ เบอร์1ชื่อว่านายขวัญชัยรอดโพทองหรือว่านายต๋องงองงงงเขาเป็นหนุ่มรักการร้องรักการเต้นเน้นการโชว์ลิกงลิเกผมร้องได้หมดนะกรรมการบอกว่าผมเริ่มต้นเสียงเนี่ยดีมากครับพอปลายเสียงมันแผ่วคล้ายๆจะหมดแรง <laughs> มันเหนื่อยอ่ะคือมารอบนี้เนี่ยผมเลยฮึดสู้ต้องชนะจงได้ครับพ่อแม่ผมจะได้สบายลำบากมามากแล้วนะครับเชื่อไหมล่ะครับคุณพี่ผมเนี่ยซ้อมไปร้องไห้ไปด้วยอยากให้มันดีที่สุดครับพยายามมาถึงขั้นนี้แล้วผมต้องเข้ารอบปีให้จงได้ เบอร์2ชื่อว่าบุ๊กเป็นหนุ่มหน้าเฉยเรียนอยู่เบญจมาราชูทิศจันทบุรีเมืองจันทร์บ้านทำสวนปลูกมังคุดทุเรียนลองกองเงาะถามว่าเอามาฝากไหมโอ้ยคุณพี่ลืม <laughs> นายทวนเทพ เบอร์2ชื่อว่าบุ๊กเป็นหนุ่มหน้าเฉยเรียนอยู่เบญจมาราชูทิศจันทบุรีเมืองจันทร์บ้านทำสวนครับปลูกมังคุดทุเรียนลองกองเงาะ <laughs> ถามว่าเอามาฝากไหม <laughs> ลืมโถ่ นายพรเศรษฐ์คงนิมิตหรือว่าบุ๊กครับยามว่างชอบเตะบอลร้องเพลงร้องสม่ำเสมอซ้อมประจำนะครับคุณพี่ออกกำลังกายเป็นประจำมาว่างั้นเถอะแหม perfect นะเนี่ยเอาใหม่ เบอร์2ชื่อว่าบุ๊กเป็นหนุ่มหน้าเฉยเรียนอยู่เบญจมาราชูทิศจันทบุรีเมืองจันทร์บ้านทำสวนปลูกมังคุดทุเรียนลองกองเงาะ <laughs> คุณน้องเอามาฝากก็เปล่า <laughs> ลืมพี่โถเอ้ยนายพรเศรษฐ์คงนิมิตหรือว่าบุ๊กนั่นเองครับยามว่างชอบเตะบอลร้องเพลงซ้อมสม่ำเสมอออกกำลังกายเป็นประจำแหม perfect รอบที่แล้วกรรมการบอกว่าให้ร้องเป็นตัวของตัวเองนิดนึงนะครับอย่าไปก๊อปปี้เขาปลายเสียงเนี่ยมันแผ่วรอบนี้จะคุมสติให้มั่นกับเพลงวอนรักผ่านรอบนี้เข้ารอบรองชนะเลิศด้วยเถิดเจ้าประคุณลุนช่อง เบอร์3มาจากกทมผมชื่อว่าเพชรชื่อจริงว่าคณะสนันสมตนเด็กหนุ่มจากเทคโนโลยีพระนครมาคนเดียวลุยเดี่ยวเข้าวงการชุมทางเลย <laughs> เอาใหม่ เบอร์3มาจากกทมผมชื่อว่าเพชรชื่อจริงว่าคณะสนันสมตนเด็กหนุ่มจากเทค เบอร์3มาจากกทมผมชื่อว่าเพชรชื่อจริงคณะสนันสมตนเด็กหนุ่มจากเทคโนโลยีพระนครมาคนเดียวลุยเดียวเข้าชุมทางโอ้โหเคยผ่านไปถึงรอบปีเมื่อปีก่อนนู่นแต่ผิดหวังครับกลับไปฝึกวิชาอาคมมาใหม่ <laughs> กล่าวว่าจะอ้อนขอคะแนนจากกรรมการอีกสักรอบรอบสัปดาห์ร้องเพลงเมียไม่อนุญาตรอบนี้เลยเลือกเพลงเสรีขอพรในฐานะที่มาประกวดรายการหลายรอบอยากจะบอกเหลือเกินว่าเวทีนี้มากี่รอบก็ตื่นเต้นทุกรอบครับแม้ถ้าจะมาประกวดเนี่ยต้องเตรียมตัวให้ดีจะได้ไม่มีคำว่าเสียใจ นักร้องเบอร์4ผมชื่อว่าต้นโพภควันจันทร์สิงห์ครับเพื่อนเรียกว่าบักจอยงอยงอยงอยเป็นคนหล่มสักเพชรบุรี นักร้องเบอร์4ผมชื่อว่าต้นโพภควันจันทร์สิงห์ครับเพื่อนเรียกว่าบักจอยงอยงอยงอยเป็นคนหล่มสักเพชรบูรณ์ <laughs> ความสามารถที่ผมภูมิใจคือสามารถทำจมูกบานแบบรัวๆได้ <laughs> คุณน้องเอาไปโชว์ที่อื่นเถอะอยากใช้เวลาว่างมาหาค่าเทอมและดีใจมากที่สามารถร้องเพลงหาเงินใช้เองผมเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเชื่อคนง่ายระวังจะโดนหลอกนะน้องและสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ง่ายเลยก็คือการชนะในรายการชุมทางเสียงทองผมจะสู้เต็มที่เต็มที่เต็มร้อยเพื่อหวังแชมป์ให้จงได้